ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ ก็จะขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในหัวข้อเรื่องที่ว่าพระพุทธศาสนาช่วยคน ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีข่าวอยู่เสมอ นี่กล่าวกันไปโดยทั่วทั่วไปว่าพระพุทธศาสนามีไว้ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้ช่วยทำให้บ้านเมืองเจริญขึ้น เป็นแต่เพียงว่าเป็นผู้ทำลายเศรษฐกิจและสังคม ทั้งนี้เพราะที่เพราะว่าพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดี บรรดาประชาชนที่นับถือพระพุทธศาสนาก็ดีกลายเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ในเมื่อมีความสันโดษยินดีแต่เฉพาะสิ่งของที่หามาได้โดยเฉพาะแล้วก็ทำให้บ้านเมืองไม่เจริญ แต่ความจริงท่านผู้คิด อาจจะคิดพลาดไปนิดหนึ่ง คำว่าสันโดษในพระพุทธศาสนา เป็นถ้อยคำที่ยับยั้งความชั่ว และก็ส่งเสริมความดี สำหรับในที่นี้จะยังไม่พูดถึง มาพูดถึงหน้าที่กันเสียก่อน ว่าองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นใคร ความจริงพระพุทธเจ้าไม่ใช่นายช่าง จึงจะมาช่วยช่วยสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างวัดสร้างวาสร้างร้านค้าสร้างตลาด แล้วก็พระพุทธเจ้าไม่ใช่ รัฐมนตรีว่าการคลัง จะได้นำทรัพย์สินทั้งหลายเข้าเมืองเข้าประเทศชาติ และช่วยประชาชน พระพุทธเจ้าไม่ใช่นักเกษตรศาสตร์ จะได้ทำการชลประทานหาปุ๋ยฆ่าเชื้อสัตว์ทั้งหลายที่เป็นภัยแก่พืชพืชพันธุ์ทั้งหลาย แล้วก็พระพุทธเจ้าไม่ใช่นักรบ จะได้ไปฆ่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแย่งชิงสถานที่อยู่แย่งชิงทรัพย์สินของเขาทำลายชีวิตของเขา เอามาให้แก่บรรดาคนรุ่นหลัง ตอนนี้ก็ต้องมาพิจารณากันว่าพระพุทธเจ้าเป็นใคร ก็มองไปดูศัพท์ภาษาบาลี ในภาษาบาลีใช้คำว่าสัทธา สัทธาตัวนี้แปลว่าครู เป็นอันว่าเนื้อแท้จริงๆพระพุทธเจ้าก็คือครู ครูผู้สอนให้ละความชั่วประพฤติความดีแล้วก็ส่งเสริมความเป็นอยู่ให้มีความสุขให้มีความเจริญ ในเมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าเป็นครูก็ต้องมองมาหาหาครูในสมัยปัจจุบัน ว่าครูในปัจจุบันนี้ทำอะไรบ้าง ครูที่สอนเกษตร เคยออกไปช่วยชาวนาทั้งประเทศช่วยทำนาหรือเปล่า และครูที่สอนการคลัง เคยเอาเงินมาแจกจ่ายชาวบ้านมาหรือเปล่า หรือว่าครูที่สอน วิชาการก่อสร้าง ครูเคยมาปลูกปลูกสร้างบ้านให้ชาวบ้านมาหรือเปล่า บ้านไหนตำบลไหน ตำบลละกี่หลังที่ครูไปช่วยปลูกให้ ก็รวมความว่าครูก็เป็นในเพียงผู้แนะนำ สอนวิชาการต่างๆให้เขาไปทำกันไม่ใช่ครูไปทำเอง แต่ยังมีครูบางท่านบอกออกไปทำเช่นนักการเกษตรออกไปช่วยแนะนำบรรดาประชากรให้รู้จักวิธีการเกษตร นั่นมาเรื่องการแนะนำชี้แจง สาธิตให้ดู ไม่ใช่ไปช่วยชาวบ้านทุกคนทำนาทำไร่ ว่ากันแค่นี้ก็พอ ถ้าจะพูดกันไปเวลาสามสิบนาทีมันก็ไม่เป็นประโยชน์ เป็นอันว่าครูมีหน้าที่สอน เมื่อครูสอนไปแล้วแต่หากว่าลูกศิษย์ไม่ทำตาม ท่านจะโทษว่าครูเลวหรือว่าครูดี เป็นอันว่าวิชาความรู้ต่างๆครูสอนทั้งหมด จนกระทั่งจริยามัญญาตทั้งหมด สอนครบถ้วนทางรัฐบาลมีกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ยังไง ว่าครูจะต้องปฏิบัติแบบไหนครูทำทุกอย่าง แต่ถ้าว่าศิษย์ของครูไม่ยอมปฏิบัติตามครู ถ้าเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลาย จะเห็นว่าครูเลวหรือว่าลูกศิษย์เลว ถ้าพูดกันโดยธรรม ก็ต้องถือว่าครูทำหน้าที่ของครูอย่างดีแล้ว อย่างในปัจจุบัน ครูสอนวิชาการต่างๆพร้อมไปด้วยจริยามัญญาต ด้วยความประพฤติ แต่ว่าถ้าศิษย์คิดร้างครูตามที่มูลบทปภกิจท่านกล่าวว่า ลูกศิษย์คิดร้างครูลูกไม่รู้คุณพ่อมัน ส่อเสียดเบียดแบบไม่ส่อเสียดเบียดเบียนกันโลกฆ่าฟันเพราะตัณหา เป็นอันว่าลูกศิษย์ไม่เคารพในครู ลูกศิษย์ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของครู ลูกศิษย์มีความอกตัญญูไม่รู้คุณครู อย่างนี้เราจะคิดว่าครูเลวหรือว่าลูกศิษย์เลว ถ้าหากว่าถ้าจะพิจารณากันโดยความเป็นธรรม ก็จะเห็นว่าครูดีทำหน้าที่ทุกอย่าง แต่ว่าศิษย์ครูไม่รับคำสั่งและรับคำสอนไม่ปฏิบัติตาม ใครเลวพิจารณากันเอาเอง หันมาทางด้านพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะเป็นครู ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เสมอว่าอัคขาตาโรตถาคตา แปลว่าตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้น เมื่อบอกแล้วท่านทำตามหรือไม่ทำตามเป็นเรื่องของท่าน พระพุทธศาสนาเป็นศาสนานี่มีกำลังใจกว้างขวางไม่คับแคบ ไม่บังคับศรัทธาของใคร เมื่อแนะนำไปแล้วจะทำตามหรือไม่ทำตามพระพุทธศาสนาไม่มีบทลงโทษแก่ประชากร เว้นไว้แต่ภิกษุภิกษุณี สมณเณรสมณเณรีและสิกขมานา ที่เข้ามาอยู่ในขอบพระพุทธศาสนาเต็มตัวอันนี้ต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ถ้าฝ่าฝืนพระวินัยพระพุทธเจ้าก็ลงโทษ แต่การลงโทษไม่ใช่เฆี่ยนไม่ใช่ตีไม่มีคุกไม่มีตาราง เพียงเพียงบอกว่านั่นเป็นความชั่วจะต้องมีโทษอย่างนั้น เป็นอันว่าพระพุทธศาสนา แนะนำให้ท่านปฏิบัติแต่ไม่ได้บังคับใจท่าน ท่านจะปฏิบัติหรือไม่เป็นเรื่องของท่าน ขอบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังได้โปรดรับทราบว่าพระพุทธเจ้าก็คือครู พระพุทธเจ้าไม่ใช่หัวหน้ากรรมกร และพระพุทธเจ้าไม่ใช่นายกรัฐมนตรี พระพุทธเจ้าไม่ใช่ประธานาธิบดี พระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้ควบคุมพระพุทธเจ้าไม่ใช่มหาเศรษฐีที่จะมีเงินไปแจกให้ เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าก็คือครูสอนวิชาความดีให้แก่ประชากรทั้งหลาย ในเมื่อท่านมอบหมายความดีแล้วถ้าว่าประชากรทั้งหลายรับความดีไปประพฤติปฏิบัติ จะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคมีประโยชน์ ถ้าหากว่าทุกท่านไม่รับคำสอนหรือรับไปแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติตาม เรื่องนี้ก็เป็นที่น่าสลดใจ เพราะว่าไม่ทราบว่าจะแก้ไขยังไง เหมือนกับครูทั้งหลายที่สอนศิษย์แต่ศิษย์ไม่ประพฤติปฏิบัติตาม สอนแล้วศิษย์ไม่จำถ้าจำแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติตาม อย่างนี้ครูก็มีหน้าที่แค่แต่เป็นครูจะเป็นลงโทษบังคับขู่เข็นนั้นไม่ได้ เพราะว่าเขาออกไปแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติตามก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองต่อไป คำว่าผู้ปกครองในที่นี้ก็หมายถึงบิดามารดาหรือผู้บังคับบัญชาเป็นเรื่องที่จะต้องควบคุมกันต่อไป เมื่อศิษย์รับคำสอนแล้วออกไปจากสำนักของครูก็เป็นนั้นว่าหมดหน้าที่ของครูจะติดตามไปบังคับเพราะไม่มีอำนาจ แม้แต่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก็เช่นเดียวกัน ต่อไปลองมาดูคำสอนขององค์สมเด็จพระทรงทัน ที่ว่าพระพุทธเจ้าช่วยโลก หรือว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกค่อยๆฟังกันไปทีละน้อย ขอบรรดาท่านทั้งหลายฟังแล้วก็พิจารณาตามด้วย พระพุทธเจ้าช่วยพระบรรดาประชากรไว้ถึง แปดหมื่นสี่พัน ข้อด้วยกัน จะนำมาพูดให้บรรดาท่านฟังแต่เพียงข้อหรือว่าหมวดเดียว ความจริงเรียกว่าหมวดดีกว่าเรียกว่าข้อก็ไม่ถูก คำแนะนำของพระพุทธเจ้ามี แปดหมื่นสี่พัน หมวด จะนำมาพูดให้ท่านฟังแต่เพียงหมวดเดียว หมวดนี้จัดไว้สามสิบแปดข้อ แต่บางที จะไม่ต้องพูดถึงสามสิบแปดข้อ เอาก็ได้เพียงย่อๆพอได้ความจะค่อยๆพูดไปทีละน้อยละน้อย ขอบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายเวลาฟังแล้วก็คิดตามไปด้วย ข้อที่หนึ่ง หรือว่าตอนที่หนึ่งมีสามข้อตามพระบาลีว่าอเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครมุตตมัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่าท่านจงอย่าคบคนพาล จงคบแต่บัณฑิต จงบูชาบุคคลที่ควรบูชา จะมีความเป็นผู้มีอุดมมงคลคือมีความสุข คำว่าความสุขในที่นี้ก็หมายถึงความสุขในชาติปัจจุบันเป็นสำคัญ เมื่อในปัจจุบันนี้เรามีความสุขอดีตหรือว่าอนาคตมันก็สุขทั้งนั้นแหละ เพราะอดีตที่ผ่านมาแล้วเราก็ดึงมาไม่ได้ อนาคตที่มันอยู่ระยะทางไกลหรือใกล้เราก็ไปไม่ถึง เพราะคนเราทุกคนมีเฉพาะปัจจุบัน เมื่อพูดตอนนี้บางทีท่านนักปราชญ์จะค้าน ถ้าจะค้านแล้วก็โปรดคิดถึงความจริงว่าคนเราที่มีความรู้สึกอยู่ เรามีความรู้สึกว่าขณะที่รู้สึกอยู่นี้มันเป็นอดีตหรือว่าเป็นอนาคต แต่การเวลาล่วงไปนั่นมันอย่างหนึ่งแต่ว่าความรู้สึกของเรามันเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ถ้าปัจจุบันของเราสร้างความดีที่เป็นปัจจัยของความสุข มันก็มีความสุขจนตลอดเพราะอารมณ์จิตของเรามันเป็นปัจจุบัน ถ้าจะค้านแล้วก็โปรดค้านมาด้วยว่าอารมณ์จิตของใครที่มีเป็นอดีตบ้างที่มีเป็นอนาคตบ้าง บอกกาลเวลามาดูมาดูด้วย ว่าขณะที่ท่านมีความรู้สึกอยู่นั่นมันเป็นอนาคตหรือว่ามันเป็นอดีต มาพูดกันถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านกล่าวบอกว่าอเสวนา จะพาลานัง จงอย่าคบคนพาล คำว่าพาลนี่แปลได้หลายแบบ แปลว่าอ่อนก็ได้แปลว่าเลวก็ได้แปลว่าโง่ก็ได้ นี่ในที่นี้เราก็แปลกันว่าเลวดีกว่า เป็นคนที่มีอารมณ์ร้ายกาจ ไม่ยอมรับนับถือสิทธิของใคร เป็นอนุว่ามีอารมณ์ร้าย อารมณ์ร้ายเป็นยังไง คือมีจิตใจโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ ถ้อยคำนี้เห็นจะเป็นของพันเอกปิ่นมุทุกันท่านพูดไว้ ว่าคนที่เป็นคนพาลนี่มีความโหดร้าย ใจร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ ต้องขอขอบคุณท่านพันเอกปิ่นมุทุกัน ท่านตั้งบทนี้ไว้ตั้งแต่เป็นหัวหน้ากองอนุศาสนาจารย์ทหารบก ท่านใช้ศัพท์ของท่านเพราะ ตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงว่าคนที่มีจิตใจโหดร้าย อันนี้ชอบไหม ใครชอบกันบ้างคนที่มีใจโหดร้าย ไม่ยอมรับนับถือสิทธิในชีวิตและร่างกายของบุคคลอื่น ชอบพิฆาตเข่นฆ่าทำลายล้างร่างกายของบุคคลอื่น เห็นใครก็ตามที่มีกำลังน้อยกว่า หรือว่ามีพวกน้อยกว่าทำร้ายร่างกายให้รับความบาดเจ็บ หรือว่าทำอันทำอวัยวะในร่างกายให้สูญเสียไปตัดแขนซะบ้างตัดขาซะบ้าง เอามีดฟันหน้าซะบ้างเอาปืนยิงอกซะบ้างยิงแข้งยิงขาซะบ้าง อย่างนี้ชอบไหม หรือว่าจับเราไปขังไว้ในที่ต่างๆให้รับได้รับทุกขเวทนามีข้าวกินบ้างไม่กินไม่มีข้าวกินบ้าง ยุงกินลิงกัด แล้วก็อากาศก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์อย่างนี้ท่านชอบไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าคนประเภทนี้ไม่ดี นอกไปจากนั้นยังพิฆาตข่นฆ่าเราอีกอย่าไปพูดถึงคนอื่น เวลาที่พูดมานี่ขอท่านผู้ฟัง ได้โปรดคิดว่าเรื่องนั้นถูกกับตัวท่านเอง อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องของผู้คนอื่น สมมติว่าเรากำลังนั่งอยู่ทำงาน ด้วยความบริสุทธิ์สุจริต มีเพื่อนที่เต็มไปด้วยอารมณ์อิจฉาริษยาที่เห็นว่าเราดีกว่า หาทางปัดแข้งปัดขา หาโทษโจทย์ความผิดให้เกิดเรื่องเดือดร้อน ต้องถูกโทษภัยต่างๆถึงก็ไล่ออกบ้างติดคุกติดตารางบ้างถูกประหารชีวิตบ้างอย่างนี้อย่างหนึ่ง ในประการหนึ่งเรานั่งอยู่แบบสบายๆเพื่อนมาปืนยิงแขนซ้ายปืนยิงแขนขวาปืนยิงหน้าปืนยิงหลัง ยังไม่ถึงกับตาย หรือว่าฆ่าเราให้ถึงกับความตาย อาการอย่างนี้เกิดขึ้นท่านพอใจไหม เข้าใจว่าท่านผู้ฟัง กำลังจะคิดออกว่าตอนนี้เห็นจะไม่เป็นเรื่อง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าน่ากลัวจะไม่ดี เพราะอวัยวะของเรานี้มีไว้เพื่อรักษาประโยชน์ ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแต่แขนซ้ายมันเสียไปเสียแขนหนึ่งเหลือแขนขวาแขนเดียวทำอะไรก็ไม่ถนัด แขนเนื้อว่าแขนขวาเสียไปได้แขนหนึ่งแขนซ้ายที่ทำอะไรถนัดไม่เท่าแขนขวาอยู่แล้วก็ต้องเพิ่มการงาน งานนั้นมันก็บกพร่อง เมื่อถูกทำร้ายก็เต็มไปด้วยทุกขเวทนาคือความเจ็บปวด กิจการงานที่จะทำก็ต้องถูกยับยั้งทำไม่ได้ ต้องไปรักษาตัวเสียเวลาการงานด้วยเสียเงินด้วยเสียเลือดเนื้อเสียอวัยวะด้วย อย่างนี้ท่านพอใจไหม ถ้าหากว่าท่านตอบว่าท่านพอใจก็ต้องขออภัยท่านด้วยที่พระพุทธเจ้าเข้าใจผิด คิดว่าท่านนั้นหลายคงไม่ต้องการอย่างนั้น แต่บังเอิญท่านเป็นผู้มีความต้องการอย่างนั้นก็ต้องถือว่าพระพุทธเจ้าเข้าใจพลาด แต่ถ้าหากว่าท่านมีความไม่พอใจ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำท่านไว้ว่าจงอย่าประหัตประหารซึ่งกันและกัน จงอย่าคบคนประเภทนี้เพราะคนประเภทนี้พาเราไปในด้านด้านที่ไม่ดี ถ้าเราไปกับเขา นำเราไปหาเรื่องไปชกไปต่อยไปก่อเรื่องก่อราว ไปประหัตประหารเขาก็คิดหรือไม่ว่าคนในโลกนี่เขามีมือมีเท้ามีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกัน เขาก็จะต้องประหัตประหารตอบถ้าวันนี้เราทำเขาได้ โอกาสที่เขาจะทำกับเรายังไม่มี ว่าเพราะว่าวันเดือนปีไม่ได้สิ้นสุดอยู่เฉพาะในวันนั้นวันหน้ายังมี ถ้าโอกาสมีเมื่อไรเขาแก้มือเราเมื่อนั้น เราจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ และคบคนเช่นนั้น ในอีกรายการหนึ่งเมื่อเราไปทำร้ายเขาแล้ว ยังไม่ถูกการทำร้ายตอบ เราเองจะนั่งก็ไม่เป็นสุขจะนอนก็ไม่เป็นสุข จะกินก็ไม่เป็นสุขหลับไม่เป็นสุขตื่นไม่เป็นสุข เพราะอะไร เพราะว่าต้องหวาดสะดุ้งผวาอยู่เสมอเกรงว่าพวกนั้นจะมาแก้มือเรา ถ้าเราฆ่าเขาตายคนตายไม่ได้เกิดมาคนเดียวในโลก คนที่เกิดมาในโลกนี่เป็นคนมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูง มีพวกมีพ้องเป็นที่รัก ความเจ็บใจของบุคคลนั้นฝ่ายนั้นมีขึ้นเขาก็ตามประหัตประหาร ถ้ายิ่งในปัจจุบันกฎหมายของบ้านเมืองให้โอกาสเจ้าหน้าที่ก็ต้องตาม ล่านำมาลงโทษ เป็นนั้นว่าท่านผู้รับฟัง คนที่มีความโหดร้ายเขามีความสุขหรือความทุกข์ เราถ้าไปคบกับคนที่มีความโหดร้ายเข้า เราก็เป็นผู้ร้ายไปด้วย ตอนนี้ในเมื่อเราไปทำความไม่ร้ายของบุคคลอื่นเข้า แล้วก็เขาติดตามมาเพื่อแก้มือประหัตประหารเรา หรือเจ้าหน้าที่ตามมาตามมาเพื่อนำเราไปลงโทษ ท่านทั้งหลายลองนั่งหลับตาคิด ว่าอาการอย่างนี้มันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นอาการของความทุกข์เราจะหาความสุขไม่ได้ ตัวอย่างมีถมไป ข่าวทางหนังสือพิมพ์บ้าง ข่าวทางวิทยุกระจายเสียงบ้าง ข่าวที่ส่งข่าวมาให้ทราบบ้างว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง มีคนถูกทำร้ายหลายราย แต่ละรายที่ถูกทำร้ายแล้วก็ต้องเสียการงานเสียอวัยวะเสียเวลาเสียเงินเสียทองในการรักษา บางท่านก็ถึงกับทุพพลภาพ ที่เขาเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรก็เพราะว่าคนพาล ทำร้ายร่างกายเขา อาการอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอาการของไม่ความไม่ดีเป็นความทุกข์ คนประเภทนั้นที่ทำร้ายเขาแล้ว ท่านฟังข่าวบ้างหรือเปล่า ว่าคนที่เป็นโจรทั้งหลายเขามีความสุขและความทุกข์ เขาก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุน หนีเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลาคนหลบคนซ่อน เกรงว่าเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองบ้างเกรงว่าพวกเพื่อนของบุคคลทั้งหลายที่เขาทำร้ายบ้างจะมาทำร้ายร่างกายเขาบ้าง อาการอย่างนั้นเป็นอาการของความทุกข์พระพุทธเจ้าว่าไม่ดี และการกระทำของบุคคลประเภทนั้นองค์สมเด็จพระทรงธรรมก็กล่าวว่าเป็นคนพาล เป็นลักษณะจิตที่มีความพาล ดีไหม เป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงอย่าคบคนอย่างนั้นเลย ถ้าคบคนประเภทนั้นเข้าเราจะมีความทุกข์ เพราะอะไรเพราะว่าเขาเดือดร้อนเราก็เดือดร้อน การคบหาสมาคมถ้าเราจะไม่ทำกับเขา เขาไปปล้นเราไม่ปล้นเขาโทษเขาไปฆ่าเราไม่ฆ่าเขาไปตีเราไม่ตีเขาไปยิงเราไม่ยิง แต่ว่าเราไปด้วย ในเมื่อเราร่วมเดินทางกับเขา กฎหมายท่านว่ายังไง เอาโทษกับบุคคลผู้ร่วมร่วม ร่วมในงานปฏิบัติงานนั้นไหมหมายความเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคณะ ท่านลงโทษแต่บุคคลผู้ทำร้ายคนเดียวหรือว่าลงโทษบุคคลผู้ติดตามร่วมทางไปด้วย อย่างนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายช่วยกันคิด การคบคนประเภทนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ปฏิบัติตามในวันแรกต่อไปมันก็ทำตาม ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าใกล้คนเช่นใดหรือคบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้น อันดับแรกเรายังไม่ชั่วทั้งตัวแต่กลิ่นของความชั่วมันก็เข้ามาถึง เหมือนกับใบตองที่ไปห่อสุนัขเน่า ความจริงความเน่าของสุนัขไม่ไหลซึมเข้าไปในใบตอง แต่ว่ากลิ่นของความเน่ามันก็ติดใบตองมีความเหม็นฉันใด การคบคนพาลที่ประหัตประหารร่างกายและชีวิตของบุคคลอื่น ความชั่วนั้นก็หลั่งไหลเข้ามาแตะต้องเราเช่นเดียวกัน เขาจะหาว่าเราคบคนชั่ว นี่ถ้าหากว่าเราไม่คบคนชั่ว ความจริงคนชั่วในโลกนี่มีหรือไม่มี ภาษิตโบราณนี่กล่าวไว้ว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มาก คนชั่วหายากคนดีถมไป เป็นว่าคนจะทำความดีหรือความชั่วเป็นประการใดก็ดี เพราะนั้นว่าเขาเห็นว่าเขาดีทั้งนั้นแต่ว่าดีในทางที่ผิดหรือว่าดีในทางที่ถูก ตอนนี้ก็ขอว่าบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย รับฟังกันมาในเรื่องของอาการของความชั่วมองดูเวลาก็หมดเสียแล้ว โอกาสหน้าถ้ามีรับฟังกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี